ตามรายงานล่าสุดจากสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับมีการระบุออกมาครับว่าลิเวอร์พูลมีแนวโน้มที่จะประกาศผู้จัดการทีมรายใหม่ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับตามรายงานจากพีทโอรุกนะครับนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็เป็นกูรูทางด้านวงการฟุตบอลมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการให้เกิดสิ่งรบกวนใดๆในช่วงเวลานี้จนจบฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลกำลังมองหากุนซือรายใหม่หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปมีการประกาศตัดสินใจออกจากทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปได้มีการประกาศเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งก็ต้องทำให้ลิเวอร์พูลต้องมีการมองหาตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ซึ่งการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ยูโรปาลีกทางลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปยังอยู่ในเส้นทางนะครับและก็ทางโอรูคเชื่อว่ามันก็ยุติธรรมที่สโมสรจะยอมให้กุนซือรายนี้มุ่งเป้าสนใจไปที่ผลการแข่งขันเหล่านั้นก่อนที่จะมีการประกาศเกี่ยวกับกุนซือรายใหม่หลังจากนี้นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าแหล่งข่าวที่มีการระบุกันออกมาจากหลายๆแหล่งก็มีการคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันนะครับว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของ Sporting Lisbon คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของทางสโมสรในเวลานี้นั่นเองขณะที่ Sky Sports ครับก็มั่นใจว่าทางรูเบน อโมริมเป็นตัวเลือกที่จะเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่จะอำลาทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่ากุนซือรายนี้เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับตามรายงานเพิ่มเติมจากสื่อของโปรตุเกสในตอนนี้ครับชี้ให้เห็นว่าทางลิเวอร์พูลมีความตั้งใจที่จะบรรลุข้อตกลงกับรูเบน อโมริมให้ได้ก่อนจบฤดูกาลทั้งฝั่งของรูเบน อโมริมได้มีการพูดในงานแถลงข่าวก่อนเกมนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะฮะโดยที่เจ้าตัวถูกถามว่าเขาสามารถทำเหมือนกับชาบี อลอนโซผู้จัดการทีมของเลเวอร์คูเซ่นด้วยการยืนยันว่าเขาจะอยู่กับสโมสรต่อไปได้หรือเปล่าอโมริมบอกว่าไม่ผมไม่สามารถรับประกันใดๆได้เกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวนะครับมันก็เลยเป็นการที่ทำให้สื่อเนี่ยยิ่งแต่โยงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของอโมริมจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลหนักขึ้นไปอีกนะครับทางฝั่งของชาบี อลอนโซครับตามรายงานจากเกเยมบาราเก้ครับนักข่าวสายฟุตบอลสเปนครับออกมาฟันธงว่าชาบี อลอนโซกุนซือรายนี้จะได้มาเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแต่จะต้องรออีก2ปีเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดมากกว่าสำหรับชาบี อลอนโซครับกุนซือที่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่งทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีความต้องการเป็นอย่างมากในการดึงมาร่วมทีมให้ได้จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นในช่วงฤดูกาลหน้าครับแต่ว่าดีลดังกล่าวก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับเนื่องจากชาบีต้องการคุมเลเวอร์คูเซ่นต่อไปแล้วก็ยังไม่มีเรื่องของคำตอบในการคุมลิเวอร์พูลในช่วงเร็วๆนี้นะครับหรืออาจจะต้องรอไปจนถึงในช่วงปี 2026 อย่างที่กูรูอย่างบาลาเก้คอมเมนต์มา ซึ่งก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าทางชาบีอลอนโซได้มีการตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าจะอยู่ทำงานกับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปทำให้บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลต้องมีการเปลี่ยนเกี่ยวกับตัวเลือกกุนซือที่สนใจ โดยที่มีข่าวกับรูเบนอโมริม แล้วก็รวมไปถึงโรเบโตเดเซบีของทางไบรตันเหมือนกันนะครับ ส่วนมุมมองของกีเยมบาลาเก้ครับนักข่าวชาวสเปนกูรูฟุตบอลฝั่งสเปน ยืนยันว่าอลอนโซต้องการที่จะรับงานคุมทัพลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องรอให้ถึงในช่วงปี 2026 นะครับ บาลาเก้กล่าวว่าผมจำได้ตอนที่คุยกับชาบี สมัยที่เขาเริ่มทำงานโค้ชเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโดยถามว่าจะเป็นสตีเวนเจอราร์ดหรือตัวของเขาเองก่อนในการคุมทัพลิเวอร์พูลโดยที่อลอนโซบอกว่าตามขั้นตอนที่สมเหตุสมผลก็คือต้องเป็นสตีเวนเจอราร์ดก่อน แต่แน่นอนว่าเขาบอกว่าเขาอยากเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน มันจะเกิดขึ้นแน่นอนครับว่าเขาจะได้เป็นกุนซือวันใดวันหนึ่ง จนถึงปี 2026 ครับ ดูเหมือนว่ามันจะเหมาะสมที่ทางอลอนโซจะอยู่ที่นั่นนะครับสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลจะมีเวลาอีก 2 ปีหลังจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แน่นอนว่าบาเยิร์นมิวนิกก็แสดงความชัดเจน เช่นเดียวกันในการทาบทามอลอนโซเข้าไปร่วมทีมทางชาบีมีการพัฒนาที่ดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจนมีโอกาสการคว้าแชมป์แน่นอนว่าบาเยิร์นคงพยายามที่จะโน้มน้าวอลอนโซเข้ามาร่วมทีมให้ได้ ผมเชื่อว่ามีเป้าหมายมากมาย แต่เขารอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ นี่คือมุมมองของกีเยมบาราเก้นะครับที่คอมเมนต์ว่าวันใดวันหนึ่ง หรืออีกต้องรอประมาณ 1-2 ปีหลังจากนี้ครับ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่อลอนโซน่าจะสนใจรับงานลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับ